นี่แล้วก็มาต่อที่ MBK นะ MBK Hall โอ้เขาไป MBK กัน พ่อลูก เราจะไปขึ้นบันไดทางโน้นจ้า ของที่ MBK ชอบที่นี่ ถ้าจะมาช้อปปิ้งก็มาเลย ที่ MBK คนเยอะมากค่ะ ลองไปดูซิว่า MBK เนี่ยจะมีส้มตำขายกินบ่ไปสิหาร้านส้มตำได้บ่ เขาให้มาซื้อกางเกงเสื้อผ้า MBK เสื้อผ้าเยอะ MBK ซาวิน่าซื้อเสื้อนะซาวิน่าซื้อเสื้อช้อปปิ้งใหญ่เลย ที่ MBK นะคะ นางซื้อแล้ว นางแข่งกับแม่ <laughs> คนละสองตัว พ่อลูก คนละสองถุงสามถุงช้อปปิ้ง MBK ช็อปอีกแล้วนะจ๊ะ เสร็จแล้วก็มานั่งกินบะหมี่มาล่ากันที่ร้านอย่างนี้นะคะ ที่ MBK นี่แหละใน MBK นี่แหละ หาร้านส้มตำไม่เจอหรอกค่ะ ขี้เกียจหาแล้วก็เลยมานั่งกิน นี่เครื่องปรุงก็มีตรงนี้ เรามาดูกัน โอ้ของคนนี้นะคะ นี่กินกันนี้นะคะ ส่วนคนนี้กินอะไรคะเนี่ย โอ้ไข่มุกน่ากินจังเลยที่ MBK อันนี้มันเป็นกาแฟใช่ไหมลูก กาแฟไข่มุกบ่
มันคือ ชาใส่ชีสข้างบน
โอ้ดูดูดูน่ากินน่ากิน คุณแม่น้ำบ๊วยโซดา คุณพ่อปรุงแล้ว นี่ของเรามาแล้วนะคะเอาวางเลยค่ะ นี่แห้ง แห้งกับน้ำซุป ของน้องมายา ตะเกียบอยู่ตรงนี้นะคะ ดูซิว่าจะกินสองชามอีกไหมเครื่องปรุงทางนี้นะคะกับพ่อ ของคุณพ่อเกี๊ยวน้ำ
น่ากินอยู่นะ
น่ากิน สั่งได้นะ
จริงเหรอ
ได้กินเลย
ลองท้องไง
เย็นตาโฟของคุณแม่ค่ะกับเย็นตาโฟน่ากินแท้ๆแซ่บพี่น้องจ๋า ที่ MBK Hall
Men jag kanske inte vill ha det. Jag vill ha någonting mindre.
ไม่ต้องปรุงก็อร่อยแล้วจ้ะ ไม่ต้องปรุงก็อร่อยแต่ฉันอยากได้เผ็ดๆฉันก็เลยใส่พริกลงไป
ยังไม่มีเส้น
อร่อย อร่อยอร่อย อร่อย ชิ้นปลาของแท้เยาวราช อร่อยมาก
อร่อยไหม
อร่อยมาก น้ำบ๊วยโซดาก็อร่อย พวกเรามันสายเส้น แต่ตอนนี้กินที่ MBK อร่อยไหมคะมายา
อร่อย
แก้วน้ำ เด็กเส้นเด็กเส้น หมดแล้วน้องมาย่า ส่วนฉันก็หมด อันนี้ก็หมด อันนี้ก็หมดแล้ว เสร็จภารกิจที่ MBK แล้วก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ภารกิจวันนี้ก็ สิ้นสุดเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ กดติดตามไว้เลยนะจ๊ะ ก็เป็นกำลังใจให้กันมาย่าบ๊ายบายค่ะ เข้าสยามพารากอน โอ้โห ครอบครัวนี้ช็อปกระจาย ใกล้จะกลับสวีเดนก็ต้องรีบช้อปปิ้งก่อน เข้ามาข้างในสยามพาราก้อนก็สวยงามเลยนะคะเนี่ย เซอร์เลย สวยงามมาก พ่อลูกเขาทำอะไรกันน่ะ <laughs> ช้อปปิ้งอีกแล้วนะครับท่าน